ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนายกอง SKR วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟให้กับใครก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทกันนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ครับ นี่ เดี๋ยว ID เซิร์ฟด้านล่างคลิปนี้นะครับ นี่ครับจุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผู้ช่วยอะไรต่างๆนะครับมาดูกันได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ป่านะครับ เอ้ยตรงไหนไม่รู้ เซิร์ฟก็ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เดินดูหมดเลย นี่ก็น่าจะรายชื่อแอดมินมั้งนะ ส่วนนั้นก็บ้านแอดมิน ส่วนนี้ก็หน้าคนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ SVRVIVA แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ รายชื่อแอดมินแม่งเต็มเลยนะครับ เดินเข้าไปในตรงรูนี้นะครับ มินิเกมนะครับ มินิเกมก็ยังไม่ได้สร้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ